สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับช่องครูไทบ้านนะครับ วันนี้จะมารีวิวกล้องของ Xiaomi นะครับ กล้องติดรถยนต์ของ Xiaomi นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ อ่า ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ผมสั่งมาก็จะมีกล้องนะครับ แล้วก็ ก็จะมีอ่า memory card นะครับ สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ กล้อง Xiaomi นะครับ DDPAI นะครับ ก็ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลย เป็นไง อ่า กี่ม่าน เนี่ย ชวบ เป็นไงบ้าง อ่าด้านในกล่องนะครับ ก็จะมีอะไรเนี่ย อ่าน่าจะเป็นฟิล์มนะครับ ฟิล์มกันรอยนะครับ ฟิล์มกันรอยกล้อง ก็มีคู่มือนะครับ คู่มือนะครับ โยนทิ้งไปนะครับ คู่มือเราไม่เอานะครับ ก็จะมีกล้องนะครับ ว้าว กล้องนะครับ เป็นไงฮะ โอ้โห เหลี่ยมม่องๆเลยนะฮะ กล้อง Xiaomi นะครับ ก็จะมีกาวนะครับ ที่เป็นกาว สาม ดี นะครับให้ด้วย อ๋อ กล้องเขาหมุนได้นะครับ เหมือนจะหมุนได้รอบทิศด้วยนะฮะ อ่า ดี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 อันนี้บอกว่าอะไรฮะ บอกว่าใช้ ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ สามารถเสียบตรงกับรถยนต์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะดึงตัวนี้ออก ดึงไม่ขึ้นโอ้ย อ่าส่วนด้านในนะครับ ด้านในกล่องก็จะมี หัวแปลงไฟนะครับ อ่าสองนะครับสองช่อง ยู เอส บี นะครับ สามารถเสียบได้สองอันนะครับ แล้วก็สายยาวประมาณสามกิโลนะครับ โอ้โห ดูสายเขาสิครับ <laughs> วิ่งรอบรถได้เลยนะฮะ สายยาวมากนะครับ โอ้ยาวประมาณสามกิโล อันนี้อะไรเนี่ย ไม้อะไรไม่รู้นะครับ อ่า แล้วก็มีกาว สาม เอ็ม แถมอีกหนึ่งอันนะครับ กันหล่นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองในรถยนต์กันต่อนะครับนะครับ ก่อนเราจะเอาไปใส่รถยนต์นะครับ แล้วก็ เอา memory card ใส่เข้าไปในตัวกล้องก่อนนะครับเดี๋ยว หาวิธีแกะ memory อยู่ ฉีกมาเลยอ่ะง่ายดี ฉีก memory card เลย โอเค อ่า memory card ตัวนี้นะครับ สามสิบสองกิกะไบต์ สามสิบสองกิกะไบต์ อ๋อ มาแล้ว อ่า แล้วก็เอาไปใส่ในตัวกล้องนะครับ อืม จะอยู่ประมาณนี้ครับ งัดตรงนี้ขึ้นมานิดนึง โอเค ก็จะเจอที่เสียบ memory เสียบลงไปเลย โอเค ก็ปิดไว้นะครับ เสร็จ โอเค ก็อย่าลืมแกะตัวนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ เราต้องเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ใน App Store อยู่ไหนอะ App Store นะครับ อันนี้ผมใช้ระบบ iOS นะครับ ชื่อแอปว่า ดี ดี พี เอ ไอ นะ เจอละนะ DDPAI นะครับ เสร็จแล้วก็ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็โหลดแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดลองเปิด ลองดู เป็นไง ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะ ประมาณว่าบอกตำแหน่งนะครับ ที่เราอยู่ แล้วก็เราก็สามารถ add นะครับ เพิ่มกล้องเข้าไปได้เลยนะครับ ง่ายๆ กด add เข้าไปได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถนะครับ เดี๋ยว อันแรกนะครับ จะเป็นฟิล์ม อ่า เหมือนเป็นฟิล์มให้ติดกับกระจกนะครับ วิธีทำก็ แกะตัวฟิล์มออกได้เลย ประมาณนี้ ก็ติดกับตัวกระจกประมาณนี้เลยครับ เป็นฟิล์มเป็นฟิล์มเหมือนฟิล์มกระจก ประมาณนี้ พอติดเสร็จแล้วนะครับ ลูบลูบอย่าให้เกิดฟองอากาศมากมายนะครับ โอ้โห ผมติดได้สวยมากเลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็ นำตัวกล้องขึ้นไปเลย นะฮะ กล้องนะครับ อย่าลืมเปิด จุกตรงนี้นะครับ โอเค เนี่ย เป็นไงฮะ สวย แกะ เก้า สาม เอ็ม นะครับ ส่งจากจีนอย่างดีนะครับ เก้า สาม เอ็ม อ่า แล้วก็ติดใส่พอดีกับสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ เพื่อนๆ บางคน เมื่อเราหันจะประมาณนี้ ติดเลยนะครับ ติดปุ๊บ โอเค กดเข้าไปแน่นๆเลยนะครับ กดให้แน่นๆเลย โอเค ไม่ต้องกดจนกระจกแตกนะครับ <laughs> อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำสายไฟนะครับ เชื่อมต่อ เชื่อมต่อนะครับ ไปที่ อ่า ตัวแปลงไฟนะครับ ที่ใช้กับในรถ แปลงไฟเขามีมายากจัง โอเค ตัวแปลงไฟนะครับ เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปเลย อ่า ประมาณนี้ เราจะใช้นะครับ มันบอกว่า สอง เอ นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ให้เราใช้ตัว สอง เอ นะครับ เพราะว่ากล้องมันบอกว่าให้ใช้ สอง เอ นะครับ อ่า ตรงกล้องเขียนไว้อยู่นะครับ ไม่ใช้ สอง เอ โอเค ไปต่อนะครับ หลังจากนั้นเราก็แกะเอาสายมันมา อ่า สายมันนะครับ ขึ้นไปคล้อง เสียบใส่กับ ไปใส่กับ เขาเรียกว่าอะไร กระจกของรถก็ได้นะครับ เพื่อความแน่นหนา ประมาณนี้ อ่า ก็ดึงสายลงมาเลยครับ ตอนนี้ผมยังไม่เก็บสายนะครับ ใครมีเวลาก็เก็บสายนะครับ เพราะสายยาวประมาณ สามกิโลนะครับ เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า เสียบเสร็จแล้วนะครับ ตัวกล้องก็จะขึ้นไฟสีส้มนะครับ
Please do not shut down
อ่า นี่เห็นไหมครับ ไฟสีส้มที่ตัวกล้องนะ
Initialization completed.
โอเค เขาบอกว่าเขา
Hello, Ding Ding Pi.
เขาเปิดแล้วนะครับ เขาบอกประมาณนี้นะครับ วิธีใช้งาน เดี๋ยวจะไปต่อกันในแอปพลิเคชันนะครับ ขอบคุณนะครับ เริ่มละ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็เข้าแอปพลิเคชันนะครับ กดไปที่ Add Recorder นะครับ อ่า กดเข้าไปมันบอกว่ากล้องเปิดอยู่และอยู่ใกล้เคียง กรุณากดต่อไปนะครับ กดต่อไปเสร็จแล้ว ก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของกล้องนะครับ เลือกอะไรเนี่ย V อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นชื่อของกล้อง เดี๋ยวผมกดหาก่อนนะครับ Wi-Fi ของกล้อง ชื่อ ค้นหา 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 เจอไหมเนี่ย อ่า เจอแล้วครับเนี่ย วี ยู ดี ดี Pi Mini อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ กดเข้าไป มันบอกว่ารหัสเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ กดจอยเข้าไปเลยครับ อ่า เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเชื่อมต่อได้แล้วก็ กดโอเคไปนะครับ กำลังเชื่อมต่อกับกล้องอยู่นะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้อะไร เอาไว้ ไปติดอะไรอยู่ อ่ะ มาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เชื่อมต่อกับกล้องได้แล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เราจะเห็นแล้วนะครับว่า กล้องนะครับกำลังถ่ายถึงตรงไหนนะครับ กล้องจะถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ ถ่ายเป็นกล้องวิดีโอนะครับ
Initialization completed.
เราก็จะเห็นเป็นวิดีโอของกล้องนะครับ อ่า เราสามารถกดเซฟลงในเครื่องได้ด้วยนะครับ กล้องก็จะถ่ายแบบเรียลไทม์นะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ โอ้ กล้องชัดมากครับ กล้อง ดูได้เลยนะครับ กล้องชัดมาก ตอนนี้แสงอาทิตย์เนี่ยส่องมาเต็มๆเลยนะครับ ประมาณนี้ อ่า ถ่ายรูปก็ได้นะครับ ก็จะเก็บรูปภาพได้ด้วย อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานก่อนนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเอาภาพการใช้งานให้ชมอีก ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ กับครูไทยบ้านครับ ขอบคุณครับ